ให้ตายก็ปล่อยเธอไปไม่ได้ ต้องให้ได้เธอมา ไม่ว่ามันจะต้องแลกด้วยน้ำตา ถ้าจะให้รอก็คงไม่ได้ มันไม่มีเวลา baby baby ถ้าช้าเดี๋ยวคงมีใครแย่งเธอ
โอ้เอาจริงๆมันเยอะมากมากๆเลยครับแล้วก็ เมื่อกี้ผมนั่งฟังเพื่อนก็คิดว่าหลาย moment นะก็เป็น moment เดียวกันนี่แหละแต่ว่าถ้ายก มาสักตัวอย่างหนึ่งเอาล่าสุดละกันคือล่าสุดเนี่ยมือถือผมหาย ใช่มือถือผมหายปุ๊บ อย่างแรกเลยที่รู้สึกได้คือ ตอนนั้นเราเครียดมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอลิสก็คือเศร้าเศร้าไปกับเราแบบเยอะมากๆอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ใช่แค่เขาเศร้าไปกับเราแต่เขาเข้าใจเราว่าแบบคืออย่างบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยแค่มือถือหายเองอะไรซื้อใหม่สิอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเขาเข้าใจเราว่าแบบเราเป็นคนยังไงแบบในมือถือเรามีอะไรบ้างเราแบบเศร้าขนาดไหนแล้วเขาแบบเขาเข้าใจอย่างเงี้ยครับแบบเขาก็เศร้าไปกับเราด้วยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ หาวิธีแบบหามือถือเต็มไปหมดเลยครับแบบเต็มทวิตเตอร์เลยครับแล้วมันไม่ใช่วิธีแค่แบบ search Google แล้วเจออะไรเงี้ยมันเป็นวิธีที่แบบลึกมากๆที่บางทีเราเองก็ไม่รู้แล้วมันทำให้เราแบบ อ๋อมันทำให้เราแบบอ๋อได้รู้วิธีอีกอ๋อจริงมันทำแบบนี้ได้นะอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าแบบโอ้เขาอินกับเราตรงนี้มากแล้วเราจนบางทีมันทำให้เราแบบลืมเศร้าเรื่องนี้ไปเลยทำรู้สึกว่าเฮ้ยมีคนเข้าใจเราไม่เป็นไรหรอกโอเคสุดท้ายก็ เราก็ไม่ได้โดดเดี่ยวนะมีคนเข้าใจเราเอลิทุกคนแบบพร้อมที่จะช่วยเราเสมออะไรเงี้ยครับก็เลยแบบทำให้แบบเรื่องมือถือหายของเราแบบดีขึ้นเยอะมากๆใช่ ไม่เจอ <laughs> คือ วิธีเยอะเกินลองหลายวิธีก็ <laughs> ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับเอาจริงตอนนี้ก็ไม่เศร้าแหละเพราะว่าทุกเหมือนกำลังใจเยอะมากจริงๆครับผมไม่มีสิ่งใดสวยกว่า ไม่มีคำใดมาแทน ท่าทางแบบนั้นของเธอ สั่งฉันให้เดินเข้าไป ครับผมอุ้ยเขิน <laughs> ไม่มีสิ่งใดสวยกว่า ไม่มีคำใดมาแทน ท่าทางแบบนั้นของเธอ สั่งฉันให้เดินเข้าไป แววตาแบบนั้นของเธอ ฉันไม่เคยเจอจริงๆ